หน้ามันมากแต่หมองคล้ำนะครับ เกิดจากสิ่งนี้หลาย ๆ คนถามผมว่า เอ๊ะทำไมหมอทีมเป็นคนที่มัน T-zone ตรงนี้แก้มแห้งทำไมดูหน้าใสนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับ ตอนทำคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะอธิบายง่ายคือเขาพบว่าอย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวหน้าเรามีความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ ผิวหน้าเราจะผลิตความมันส่วนเกิน ยิ่งผิวหน้าแห้งก็ยิ่งผลิตความมันออกมามากขึ้น แล้วความมันนี่แหละเลยทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำดังนั้นพอผมรู้เทคนิคนี้นะครับ วิธีการก็คือทำยังไงดีให้คนที่หน้ามันแบบผมแล้วมัน T-zone เนี่ยจึงสามารถรักษาความชุ่มชื้นไว้ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาจะล้างหน้านึกภาพตามไหมครับ คนเป็นคนหน้ามันหรือมัน T-zone เนี่ยเราก็พยายามจะใช้โฟมล้างหน้าที่มันมีฟองเยอะๆ แล้วก็ใช้สูตรขจัดความมันนะครับ ปรากฏว่าพอผมใช้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆลองสังเกตเป็นแบบผมหรือเปล่า พอใช้ปุ๊บมันเหมือนจะหน้าหายมัน แต่ไม่เกิน1ชั่วโมงหน้าจะกลับมามันอีก เพราะว่าร่างกายเนี่ยถูกดึงมอยเจอไรเซอร์ออกไปครับ เนื่องจากฟองที่เขาใช้เนี่ยมันจะเยอะมากเลย แล้วฟองเนี้ยมันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว 80% ของฟองบนโลกใบนี้มีฤทธิ์เป็นด่างดังนั้น ในปัจจุบันผมจึงคิดสูตรขึ้นมาเองนะครับ จริงๆแล้วคนที่คิดสูตรต้องยกให้อาจารย์ผมนะครับ อาจารย์ที่สอนเรื่องความงามผมเนี่ยเขาคิดสูตรมานะครับ เป็น Infused Water Cleansing Gel นะครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่กำจัดฟองออก แต่เนื่องจากว่ามันยังต้องคงคุณสมบัติในการดึงสิ่งสกปรกออก อาจารย์เขาเลยใส่สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวเข้าไปนะครับ เป็นตัวทำความสะอาด แล้วส่วนตัวที่เติมความชุ่มชื้นเข้าไป ซึ่งตัวอื่นเขาไม่ทำกันนะ คนอื่นเนี่ยล้างหน้าเสร็จนะครับ หน้าจะแห้งนะครับ แต่ตัวนี้ล้างหน้านะครับ ล้างกี่รอบต่อวันก็ได้ หน้าจะยังชุ่มชื้นอยู่ เพราะว่าอาจารย์เขาใส่ PCA เข้าไปนะครับ ใครอยากดูสูตรเจลล้างหน้าตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ สามารถพิมพ์คำว่าเจลล้างหน้าได้นะครับ แล้วสอบถามแอดมินใน LINE แอดหรือ inbox ใน Facebook ก็ได้ แล้วคุณจะรู้เลยว่า อ๋อ จริงๆ แล้วเราเข้าใจผิดว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยหรือเจลล้างหน้ามันจะต้องมีฟอง จริงๆ ฟองไม่ได้ช่วยทำความสะอาดเลยนะ แถมทำให้หน้าเราเนี่ยถูกดึงมอยเจอไรเซอร์ออกไปทำให้หน้ามันมากขึ้นอีกเห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นะครับ6โมงแล้วนะครับ ที่แคนาดาเปิดว่า6โมงเนี่ยมันจะยังไม่มืดนะครับ ทีนี้เกิดขึ้นคือเนี่ยหน้าผมจะยังไม่มันเลย เพราะอะไรครับ เพราะตั้งแต่เช้าผมไม่ทำร้ายผิวหน้าตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีฟองมอยเจอไรเซอร์มันก็จะยังอยู่ครับ ผิวหน้าก็ไม่จำเป็นต้อง ผลิตความมันออกมาเกินความจำเป็น ข้อที่2นะครับคือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนหน้ามัน ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนหน้ามันเนี่ยทุกคนลองสังเกตนะครับ ถ้าเราไปสังเกตดูเนี่ย counter brand ยี่ห้อดังๆเนี่ยจะมีแป้งมีรองพื้นแม้แต่ตัวบำรุงเนี่ยแยกผิวมันกับผิวแห้งเลยดังนั้นคนที่เป็นคนผิวมันหรือมัน T-zone เนี่ยก็จะใช้เนื้อเป็นเนื้อซีรั่มกับเนื้อโลชั่น ถ้าบางยี่ห้อทำให้หน้ามันเกินไป ก็พยายามใช้ที่มันเป็นรูปของเซรั่มแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะเลือกผลิตภัณฑ์แบบนี้แหละ แล้วทำให้ผิวหน้าผมเนี่ยดูพอดีนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้นะครับเพิ่นว่าผมทำคลิปนี้เนื่องจากมีคำถามนะครับ ตอนที่ผมอยู่แคนาดาเนี่ยมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะครับ เรื่องว่าเอ๊ะทำไมหมอทีมเป็นคนผิวมัน T-zone แต่ทำไมดูผิวหน้าดูชุ่มชื้นทั้งหน้าเลยนะครับ เป็นเพราะ 2 เคล็ดลับที่ผมบอกไปนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับ ส่วนใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้นะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ